แผ่นดินไหว ภัยธรรมชาติที่เราไม่สามารถคาดเดาได้ เมื่อมันเกิดขึ้นแล้ว คุณจะรู้ตัวหรือไม่ และคุณจะทำอย่างไร จากเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่ผ่านมาได้เกิดการสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สิน ผมจึงได้มีไอเดียที่จะทำอุปกรณ์ตรวจจับและแจ้งเตือนแผ่นดินไหว แต่การทำแบบนั้นจำเป็นต้องมีการติดตั้งเซ็นเซอร์ตรวจจับคลื่นไหวสะเทือนที่มีความแม่นยำ และมีข้อจำกัดที่การตรวจจับแผ่นดินไหวนั้นจะตรวจจับได้แค่บริเวณที่ติดตั้งอุปกรณ์เท่านั้น ผมจึงได้เปลี่ยนไอเดียเป็นการนำข้อมูลการตรวจจับแผ่นดินไหวจากสถานีเฝ้าระวังทั่วโลกมาใช้ในการแจ้งเตือนผ่าน Telegram แทนทำให้เราสามารถรับข้อมูลการแจ้งเตือนแผ่นดินไหวได้แบบเรียลไทม์โดยใช้แค่ Raspberry Pi เพียงบอร์ดเดียวและสมาร์ทโฟนที่เราใช้งานกันอยู่แล้ว การทำงานของระบบนั้นจะใช้ Raspberry Pi ที่เชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ต เขียนโปรแกรมให้ดึงข้อมูลแผ่นดินไหวจากเว็บ ยู เอส จี เอส เว็บสำหรับแจ้งเตือนแผ่นดินไหวทั่วโลกของสหรัฐอเมริกา มาใช้ในการส่งการแจ้งเตือนผ่าน Telegram Bot โดยเราสามารถกำหนดพื้นที่เฝ้าระวังได้ เมื่อได้รับข้อมูลแผ่นดินไหวระบบจะทำการแจ้งเตือนต่อเนื่องไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะตอบกลับว่า stop ระบบจึงจะหยุดแจ้งเตือน และระบบจะกลับมาทำงานอีกครั้งก็ต่อเมื่อเราส่งข้อความว่า start โดยมีรายละเอียดการแจ้งเตือนประกอบด้วย สถานที่เกิดเวลาขนาดและพิกัดละติจูดลองติจูดทำให้เราพร้อมรับมือกับเหตุการณ์แผ่นดินไหวได้ทันท่วงที เพียงแค่เสียบปลั๊กระบบก็เริ่มทำงานทันที และเพื่อนๆคิดอย่างไรกับโปรเจกต์นี้ ถ้าชอบหรือคิดว่าเป็นประโยชน์อย่าลืมกดแชร์ให้โลกรับรู้ว่าเราก็พร้อมรับมือแผ่นดินไหวเหมือนกันครับ Cytron Thailand ร่วมสร้างเทคโนโลยี